เราจะขอเทนะคะ เป็นพริกทอดนะคะ พิมรี่พาย ใครว่าน่ากินบ้างยกมือ สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Amy Kitiya นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันดีเพราะว่าเขาให้นั่งกินข้าวที่ร้านได้แล้วนะคะ ซึ่งเราเนี่ยอยากกินยำมากๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยมาอยู่กันที่ร้านโคตรยำนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้นะคะ ก็คือยำจานละ500 บาททุกคน ซึ่งแอมจะบอกเลยว่าน้ำปลาร้าแบบร้านโคตรยำอ่ะคือแบบนัวมากนัวจนเรารู้สึกว่ามากินอีกอะไรอย่างเงี้ยใครนะคะที่เคยกินร้านโคตรยำสาขาไหนนะลองเม้นต์มาหน่อยนะคะ ซึ่งตอนนี้แอมมาอยู่นะคะที่สาขาสยามนะคะ ก็สามารถนั่งได้ปกตินะคะ แล้วก็ยำนะคะที่เราสั่งมาคือจัดแน่นจัดหนักมาก จานใหญ่นะคะ จะเป็นโคตรยำนะคะ แล้วก็จะมีนะคะเป็นกุ้งนะคะ2แบบนะก็คือจะมีกุ้งสุกนะคะ กับกุ้งสดนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือน่ากินมากนะคะ อันนี้จะเป็นยำหอยนางรมนะคะ แล้วก็ของทอดจะเป็น3ชั้นทอดนะคะ น่ากินมากทุกคนดูดิ ดูความมันคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ใครที่มาโคตรยำนะคะ เมนูนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ก็คือยำไข่แมงดานะจ๊ะ ร้านนี้เขาขึ้นชื่อนะคะ แล้วก็ยังมียำหอยแครงนะคะ ซึ่งหอยแครงนี้เขาจะขัดจนแบบขาวมากทุกคน เราจะกินกันแบบธรรมดาไม่ได้ เราจะขอเทนะคะ นี่ ทุกคนเป็นพริกทอดนะคะ พิมรี่พายนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วถ้าทุกคนจำได้นะคะ ก็คือแอมรีวิวนะคะ เป็นผักกรอบเข้าไปนะ แล้วคนดูเยอะมาก 500,000 นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะเทนะคะ เป็นพริกทอดของพิมรี่พาย ลงไปที่ยำ ซึ่งยำร้านเนี่ยอร่อยอยู่แล้ว แล้วก็เป็นยำแบบปลาร้านัวนะคะ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ พิมพ์มาบอกว่าเม็ดมะม่วงของเขาอะที่เป็นรสต้มยำอร่อยมาก ใครอยากดูรีวิวเดี๋ยวแอมจะไปสั่งมานะ เดี๋ยวเราจะเทนะคะ เป็นพริกทอดเข้าไป ใครว่าน่ากินบ้างยกมือ โคตรยำกับพริกทอดพิมรี่พายจ้า ดูดิ ดูความน่ากิน โอเคทุกคนเราจะมากินแล้วนะคะ ซึ่งมือหนักขนาดนี้ทุกคนรู้เลยว่าแอมต้องกินอะไรนะคะ บอกเลยนะว่ามือหนักมือจุกขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวคืนนี้นะคะ แอมจะจัดอามารีไฮไฟเบอร์นะคะ ซึ่งอันเนี้ยอร่อยมากแล้วลูกค้ากลับมาสั่งเยอะมาก ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ที่มีพุงชอบกินของมันของทอดหรือกินแตกๆแต่ไม่อยากตัวแตกนะคะ แนะนำว่าให้ลองเลยลูกค้านะคะ บางคนอ่ะกินไป1กล่องลดไป3โล บางคนกินไป5กล่องลดไป12กิโลก็มีนะคะ ซึ่งรีวิวเยอะมากๆ ใครนะคะที่สนใจไปสั่งนะคะ ไปสั่งได้นะคะที่เพจอามารีไทยแลนด์นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือเราจัดโปรโมชั่นส่งฟรี แล้วก็แต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีโปรนะคะ เดือนกันยานะคะ ใครก็ตามที่สั่งอามารี2กล่องขึ้นไปนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นรับเงิน 10,000 บาทนะคะ ก็ไปสั่งกันได้นะคะ ที่เพจอามารีไทยแลนด์เลยนะคะ ซึ่งสินค้าเราเนี่ยจะมี3 product นะคะ ปังทุกตัวทุกคน แต่ว่าตอนนี้จะมากินนะคะ เป็นโคตรยำ500 กับพริกแม่อีพิมจ้า จะใส่พริกทอดเข้าไปเยอะๆ พริกทอดแม่พิมพ์นะ แต่จะบอกว่า ทุกครั้งที่มากินร้านเนี่ยประทับใจมากนะเขาไม่งกเครื่องค่ะทุกคน นี่ ให้ดูกุ้งนะคะ กุ้งตัวแบบเต็มช้อนเลยอะ เป็นความเข้ากันที่ดีงามมาก แอมจะบอกว่าร้านโคตรยำอ่ะเป็นหนึ่งใน favorite ของแอมเลยนะที่แบบ กินแล้วรู้สึกว่ามันจัดจ้านรสชาติดีนะคะ ดูดิ ใครดูแล้วหิวข้าวบ้างยกมือ อันนี้ถ้าเกิดใครมากินร้านโคตรยำนะ ต้องสั่งนะคะโคตรยำจานละ500นะคะอร่อยมากทุกคน อันนี้ปูนะคะขอราดน้ำปลาร้าเข้าไป ใครที่ไม่อยากกินแบบเป็นปูสดนะสามารถสั่งเขาได้นะคะว่าเอาปูสุก มันอร่อยจริงๆทุกคน ซึ่งแอมอะยังไม่เคยไปกินนะเป็นสาขาห้วยขวางนะคะถ้าเกิด มีเพื่อนๆท่านไหนที่ดูแอมอยู่แล้วเคยไปกินสาขาห้วยขวางนะเมนมาหน่อยซึ่งปกติแอมจะกินแต่สาขาสยามนะคะเพราะว่าใกล้บ้านกว่าเนาะหอยแครงนะคะกับพี่แม่อีพิมนะจ๊ะ เลิศกุ้งสุกนะคะกับกุ้งสดนะคะ แล้วดูความนัวของน้ำเขาสินัวมาก ต่อมานะคะจะเป็นกุ้งสดจ้า เราสามารถ request ได้นะว่าแบบอยากได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ รสชาติแบบ original ของร้านเขาอะคือ ไม่ได้เผ็ดแบบโดดนะยังมีความนัวอยู่แล้วก็คนที่แบบไม่กินเผ็ดอาจจะต้องแบบบอกเขาว่าเผ็ดน้อยนะคะอะไรเงี้ยแต่ว่ารสชาติเขาดีมากเลยไม่เผ็ดเกินไปนะคะ กุ้งสดคือเด้งมากต่อมาค่ะเป็นยำหอยนางรมค่ะอันนี้คือ ความใหญ่นะคะของหอยนางรม ใช้หอยนางรมตัวใหญ่มากแล้วก็ขอใส่นะคะเป็นหอมเจียวเข้าไป ยำหอยนางรมดีมากทุกคนหอมเจียวคือ กรอบแบบ เกินต้าน ซึ่งเอาจริงว่าร้านยำเนี่ยร้านที่กินมา ก็จะมีไม่กี่ร้านนะที่แบบต้องกลับมาซ้ำๆอ่ะทุกคน แต่ว่าร้านเนี้ยเป็นร้านนึงที่แบบอยากแนะนำจริงใครที่มาสยามนะต้องมา อร่อยมาก มาของทอดกันบ้างค่ะ เมนูของทอดเขานะคะไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดอะไรเงี้ย ขายหมดแล้วตั้งแต่บ่ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครนะคะที่อยากมากินอ่ะแนะนำว่าให้มาเร็วๆหน่อยเชื่อมาสักประมาณ 11 โมงอะไรเงี้ยตอนร้านเปิดก็ยังมีของอยู่นะเสียดายมากเพราะจริงๆร้านเนี้ย ของทอดอร่อยหลายเมนูนะแต่ว่าวันเนี้ยเหลือแค่3ชั้นนะคะทุกคน อร่อย อร่อยมาก อร่อยจริง มาต่อกันนะคะที่ยำไข่แมงดาจ้า ซึ่งไข่แมงดานะคะ ให้มาจุกมาก ซึ่งร้านนี้เขาดังอยู่แล้วนะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะคะ ถ้าเกิดพี่เจ้าของร้านดูอยู่นะคะ อยากให้ร้านโคตรยำอ่ะมีแบบเมนูยำ3ไข่ยำ4ไข่อะไรอย่างเงี้ยที่แบบมีไข่ปู ไข่ปลาริวกิว ไข่แมงดา แล้วก็ไข่อย่างอื่นอ่ะ แล้วก็อยากให้มีไข่ปลาหมึกด้วยเพราะว่า น้ำยำมันนัวมากถ้ามีแบบยำไข่ปลาหมึกอีกอย่างนะโอ้โห ไม่มูฟออนแล้ว อยู่ร้านนี้เลย ไข่แมงดามันจะ รสชาติมันๆหน่อยนะคะ มีใครที่ดูคลิปแอมไม่เคยกินไข่แมงดาไหมเดี๋ยวเราจะให้น้องๆแอดมินนะคะ ที่ไม่เคยกินไข่แมงดาลองกินด้วยนะว่าเป็นไงนะคะ ไข่แมงดาอร่อยอ่ะคุณมุกลองชิมอันนี้เป็นแอดมินเราเองนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ลองชิมว่าแบบโอเคไหม รสชาติมันงงๆไหมเป็นไง
นัวมาก
น้ำปลาร้านัวปะปกติเคยกินร้านนี้ไหม
นัวมากค่ะ ไม่เคยเลยค่ะอันนี้นัวมาก
แล้วเป็นไงใช่ไหม
เข้มข้น
ต้องบอกนิดนึงว่าร้านโคตรยำเป็นร้านหนึ่งใน favorite ที่ชอบจริงแล้วก็อีกอันนึงนะคะ หอยขาวมาเลยค่ะ ยำหอยแครงแล้วดูสีสิโคตรน่ากินแล้วเขายำมาไม่ได้แบบว่าสุกเกินไปนะคะ ยำหอยแครงน่ากินเวอร์แล้วก็เดี๋ยวจะใส่นะคะยอดมะพร้าวยอดมะพร้าว นี่ค่ะทุกคน ขอตามด้วยพริกแม่พิมพ์หน่อย ดีมากเป็นความเข้ากันที่ดีคุณนุ่นลองชิมดิ ใส่พริกแล้วแบบโอเคไหม
อร่อย ใช่โอเค
ใช่ไหม
อร่อย
<laughs> ไม่พูดอะไรแล้ว
ถ้าเงียบก็คืออร่อย
<laughs> ทางเงียบก็คืออร่อยเดี๋ยวแอมจะขอตั้งกล้องนะคะให้น้องแอมมินต้องกินละเพราะทุกคนกินน้ำลายกันหมดแล้วนะคะมาค่ะ ดี ต้องพาเพื่อนมาร้านนี้จริงๆ ไอ้ยำจานใหญ่เนี่ยทุกคน มันเป็นยำที่โคตรคุ้ม คือ500 บาทอะ คุ้มอะกินได้หลายคนจริงๆ คุณนุ่นปกติมากินร้านนี้ชอบเมนูอะไรที่สุด
Number one ก็คือ โคตรยำค่ะ
โคตรยำใช่ไหม
Number two ก็คือ
ของทอด <laughs> ใส่กับพริกกรอบแม่พิมพ์คืออันนี้นะอร่อยนะพริกกรอบแม่พิมพ์กินกับอะไรก็อร่อย
อร่อย ตรงตามคอนเซ็ปต์ค่ะ
<laughs> กรอบมากแต่แอมชอบแบบหมูยอร้านนี้ด้วยนะหมูยอเขาทำเป็นหมูยอที่ไม่ใช่หมูยอแป้งไปเลยอะ มันจะมีเป็นพวกพริกไทยพวกอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้ามาด้วยทุกคนมันก็เลย เด็ดนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งจะบอกว่าร้านเนี่ยคือกินจนหมดจริงๆทุกคนดูดิคืออร่อยมากแล้วก็แนะนำว่าอย่ามาคนเดียวให้พาเพื่อนพาแบบครอบครัวมากินด้วยนะคะเพราะอร่อยจริงๆแล้วก็ร้านเนี่ยเขาจะเปิดให้นั่งตั้งแต่ 11 โมงนะคะมาได้ทั้งสาขาสยามนะคะแล้วก็ห้วยขวางนะคะอร่อยจริงร้านนี้แนะนำเลยนะคะแนะนำเป็น recommend เลยที่ทุกคนต้องสั่งนะคะก็คือเมนูโคตรยำจานละ500นะคะแล้ววันนี้คืออร่อยมากเทพริกกรอบแม่พิมพ์เข้าไปนะคะฟินใครที่ทำยำที่บ้านนะคะอยากให้ไปลองทำดูนะถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กินแตกๆแต่ไม่อยากตัวแตกนะจ๊ะก็อย่าลืมนะคะไปจัดอามารีไฮไฟเบอร์นะคะซึ่งเดือนกันยาเนี่ยเรามีแจกเงินสด 10,000 บาทด้วยนะคะเข้าไปดูข้อมูลได้นะคะที่เพจอามารีไทยแลนด์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย